หาแม่แล้ว
ดึงเยอะๆเออดึงไม่เยอะมันก็ไม่เลี้ยวอะดิ
เฮ้ย จะไปทางไหน
ยายมิ้ง
เป็ดเพิ่งมาไม่ได้เอาขนมให้เป็ดเลยพอปล่อยตรงๆ ดันแม่งหน้า ดันแม่งหน้าเยอะเร็วเออมันไม่เลี้ยวแล้ว พอปล่อยตรงๆ
เช่ สองนิ้ว เฮ้เป็ดไปแล้วเป็ดมาทางนี้แล้ว มาเสียงที่ ที่ ที่เขาว่าแม่กัดเลย
ยายมิ้ง
เจ็บ
อย่าคิด
พิง
ไปเลย
อืม
ลงมาเลย
ลา ลาไปมันเต็มใส่แม็กแหละ เต็มใส่พี่หมิงแหละ
นะครับ
ครับ
อ๋อ ปล่อยได้
พ่อเขานั่ง ดูตรงนี้แหละ อ้าว แล้วไม่ได้ไปหาเป็ดเลย
อ้าวดึง
ไม่ได้ไปหาเป็ด
ดึงหน้าก็ อ่าดันดันดัน
กัน
ดันเออ ร้องเพลงเป็ดให้ฟังดิ
เด็กเด็กดาเด็กนี้ อาบน้ำในคลองดูปลา
อ่าปล่อยปล่อยตรง
ในตัว เฮ้ยปลาไปแล้ว ใจไม่ใช่เป็ดไปแล้วเป็ดไปแล้ว
ไปแล้วแม็ก แม็กแมวขนมมาให้เป็ดอ่ะเป็ดไปแล้ว
พ่อเป็ดหัน หันไปแล้ว
เป็ดมันบอกกลับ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 
ตับตับตับลุย
กลับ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 
ตับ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  เป็ดอาบน้ำมาสองดูปลาในคลอง
เขาเขาบอกว่าห้ามปั่น
กำลังเลี้ยวกลับ
ใช่พ่อไม่รู้เรื่องเลย
แม็กไม่เลี้ยวอ่ะ พอเขาปั่นอย่างเดียวอ่ะดันไว้
พ่อจับจับปะ